พาะ แน่ก็เตรียมความพร้อมสำหรับยุคศรีอริยะ คือเตรียมความพร้อมเพราะเราพึ่งตนเองและเป็นที่พึ่งของคนอื่น การเป็นที่พึ่งให้คนอื่นเป็นการสร้างฐานบารมี อืมเป็นการสร้างความดีเพื่อสลัดตัดทิ้งทุกเรื่อง เขาเรียกว่าทำความดีไปไปสวรรค์แล้วก็ยกระดับไปนิพพานต่อไป นะ ส่วนเรื่องสุขภาพนิพพานกายนิพพานจิตนี่เรื่องสุขภาพของเรานั่นคือเตรียมความพร้อม งดอาหารก็ไม่ใช่ว่าอวดอุตริไม่ใช่ว่าทุกกริยา เออเราไม่ใช่พุทธเจ้าเราไม่ได้แสวงหาธรรม แต่เราเข้าใจเราไม่ได้อดอาหารเหมือนพุทธเจ้าที่ จนเกินไป มองออกไหมเนี่ย เราอดเนี่ยเพื่อให้เรารู้เพราะเรามีวิชาที่เราจะอยู่รอดได้ เออเราให้รู้ว่าอ๋อมันเป็นแล้วคนที่งดอาหารน่ะจิตใจมันสะอาดจิตใจมันสว่างมันสงบ ไอ้คนที่กินมากๆเนี่ยมันเป็นโรค เออโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียนเยอะ แล้วมันก็ง่วงมันขี้เกียจ และกามกำหนัดมันเยอะ รู้ซะมั่ง อืมอย่ามาตำหนิคนที่ กินน้อยนอนน้อยเพียรมาก เข้าใจไหมเนี่ย อืมนรกจะกินหัว เข้าใจไหมเข้าใจไหม เออ เอามองออกไหมล่ะ เออ คนกินน้อยนะไม่ใช่ไปนั่งทรมานตัวเองดิ พุทธเจ้าเขาตรัสแล้วกินน้อยนอนน้อยเพียรมากนั่นคือนักบวช นั่นคือนักปฏิบัติ เราไม่ได้ไปงดจนทรมานตัวเอง เรื่องอะไรไปทรมานล่ะใช่ไหมล่ะเราก็ลองเบิกบานในการปฏิบัติธรรมต่างหาก โง่แล้วอวดฉลาด บอกให้มันแข่งกันนี่ เราเอาชนะจิตเรา เราไม่ได้ทำเพื่ออวดเขา เราไม่ใช่พวกฤาษีชีไพรเด้ เข้าใจยัง ไปหาฤทธิ์หาเดชบ้าบอคอแตก เข้าใจยังนี่ อัตตาตัวตนสูงอย่างเงี้ยอันนั้นมันเรื่องผิดมันเป็นอวิชชา ทรมานแบบนั้นมันเป็นอวิชชาถามว่ามันดีมันก็ดีของเขา เข้าใจดีของเขาไหมล่ะ เออมันก็ดีกว่าคนโง่ๆน่ะ เข้าใจไหมล่ะ เออ ดีกว่าไปหาหลอกลวงเขาอีก ต้มตุ๋นเขาอีก กินมากนอนมาก กามก็มาก กิเลสก็หนาปัญญาก็ทึบ มันตามกันมาที่พูดเนี่ย เอาเข้าใจยัง กินมากมันต้องนอนมากเพราะร่างกายมันทำงานหนัก กาหัวไม่เลยนี่ อยากจะรู้ยังไรอีกพวกกินมากๆนั่นที่บอกว่าเฮ้ย ก็ลองมามาดูแล้วกัน มันไม่มีหรอกไอ้ที่บำรุงบำเรอมากๆมันจะไม่คิดเรื่องฟุ้งซ่านนะ มองออกไหม เออ เราพากินน้อยนอนน้อยเพื่อ สลัดกิเลสของเรา เพื่ออยู่ได้ ภัยพิบัติเกิดขึ้นอะไรเราโอ้โห เขาเรียกว่าช่ำชองในการลบนั่นเอง ลบที่ไรลบกิเลสตัณหากูนี่แหละ มองออกไหมล่ะ เออ ไอ้กินมากนอนมากนั่นคือส่งเสริมกิเลสตัณหาตัวเองเพิ่มพูน มอมเมา เข้าใจยังเนี่ย เออ ภูมิใจนะที่บอกเรา เราทำแบบนี้โอ้ยเราภูมิใจมากเลยนะ เพราะโอ้โหมัน <laughs> แต่มันโง่เองอ่ะ เข้าใจป่ะ ที่เขาไม่รู้นี่เพราะเขาไม่เข้าใจไง อืมหารู้ไหมว่าไอ้กินมากนอนมากมันทรมานขนาดไหน เอ้าดูดีๆนะ ดูดีๆนะกินมากก็โอ้โหปวดท้องอึดอัดแล้วง่วงเห็นไหม ฮะ เออ นั่นแหละทรมานตัวเอง นะเรื่องโน่นมันฟุ้งซ่านไปเรื่องคิดเรื่องเรื่อยเปื่อยแล้วทีนี้ อย่าลืมกินมากฮอร์โมนมันต้องสร้างฮอร์โมนขึ้นมาเยอะแยะ <laughs> เสร็จเสร็จทุกราย ยิ่งมากยิ่งพูดมากยิ่งเข้าตัวเองอ่ะ กาหัวไปเลย เออนะนี่คือคือหลักมัน นี่เพราะเรากินน้อยนอนน้อยอุ่นปลอดภัยไง เขาเข้าใจปลอดภัยไหมล่ะ เออไม่ต้องเสียเงินเยอะไม่ต้องทรมานมาก เราฝึกไง อืมกินน้อยอืมเงินก็ไม่ต้องจ่ายเยอะ <laughs> เออเพราะมันไม่หิวบ่อย อ่ะใช่ไหมล่ะ เออเนี่ยอยากกินมันก็ได้กินนั่นแหละอยากนอนก็ได้นอนนั่นแหละ อ่ะใช่ไหม เพราะอะไรมันอยากไง อยากกินมันก็อ้วน ใช่ไหมอยากนอนก็ง่วง ง่วงทั้งวัน เพราะมันอยากนอน ฝึกนอนก็ได้นอนฝึกกินก็ได้กินฝึกเที่ยวก็ได้เที่ยว มองออกไหมเนี่ย เข้าใจจุดไหมเนี่ย ที่ที่ตามกิเลสตัณหาเลยฝึกอะไรมันได้งั้น เห็นไหมคนฝึกกินกิ๊บแป๊บ อ้วนทีนี้มันก็หิวไง เออไม่กินไม่ได้มันหิว นี่คือทรมานไหมล่ะ เออ นั่นแหละเขาฝึกมันถ้าไม่ฝึกมันจะมันจะหิวได้ไงเอา เราเราอยู่เฉยๆเนี่ยเราเออมื้อเดียวจบอะไรเงี้ยหรือสอง มื้อหนึ่งสองวันเออ ก็ดีเออเข้าใจยัง มองออกไหมเนี่ย เออยิ่งนักบวชยิ่งเพียรยิ่งภาวนาเนี่ยโหสบายเลยสามวันโอ้สบายสามวันสบายสามวันครั้งหนึ่งโอ้สบาย เนี่ยนี่คือการฝึกไง มองออกไหม เพราะร่างกายของเรามันมันจะปรับของมันเอง <laughs> เออกระเพาะมันก็จะแค่นี้มันจะนั่น นั่นของมันเองถ้าฝึกกินก็ค่อยอ้วนขึ้นแถมไปสะสม ไขมันอีกทีเนี้ย เออ สะสมไม่พอนี่แม่พอถึงเวลา มันต้องเรียกร้องไง เพราะมันถึงเวลา
เอามาก็อยู่
ก็เข้าใจยังนี่ เออก็น่าสงสารไหมล่ะ เออ เออแล้วแต่ละ ถ้าตามใจกิเลสก็ เป็นเหตุให้ความวุ่นวายเกิดขึ้นแหละ นะ เข้าใจแล้วที่ที่พาทำเนี่ยนะ